สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงห้องเรียนนอกแบบนะคะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าแมลงคุยกันยังไง สัตว์ต่างๆ จะจำหน้ากันได้ไหม ตัวอ่อนหิ่งห้อยกินอะไรเป็นอาหาร ห้องเรียนนอกแบบของเราในวันนี้มีคำตอบค่ะ พิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยาแห่ง Chulalongkorn University และตอนนี้น้องๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กก็รอคุณผู้ชมอยู่แล้ว ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนหมู่บ้านเด็กนะครับ สู่พิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยาแห่ง Chulalongkorn University นะครับ โดยพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยตั้งแต่ปี 2530 นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเมื่อมีการศึกษาทางเฉพาะทางมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มมากขึ้น เราจึงเปิดเป็นห้องต่างๆนะครับ ครับเชิญครับ ก็ในห้องพิพิธภัณฑ์หลักนะครับ การจัดแสดงของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั้งมีการสตาฟมีทั้ง การต่อโครงกระดูกนะครับ หรืออาจจะบางส่วนจะเป็นการดองอยู่ในน้ำยา ก็จะมีสัตว์หลากหลายกลุ่มนะครับ ทั้งที่เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง หรือจะเป็นพวกเนี่ยครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เราเห็นอยู่ครับ อันนี้จะเป็นเขาสมันนะครับ เขาสมันเนี่ย สมันถือว่าตอนนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว โดยเขามันเนี่ยจะมีลักษณะเห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนกวางที่มีเขาแบบสวยงามนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นพยูนนะครับ ก็จะเป็นสัตว์ป่าสงวนที่เราสตาร์ฟไว้ดูได้อย่างส่วนนี้นะครับ เราจะทำการเย็บผิวหนังมันกลับเข้ามา หุ้มกลับเพื่อที่จะเป็น ตัวอย่างเหมือนกับตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นกลุ่ม สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกใช่กบเขียดคางคกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จะมีไก่ โดยไก่เนี่ยครับการศึกษาไก่ นอกจากที่นี่จะมีการศึกษาไก่โดยคนไทยแล้วก็ยังมี เนี่ยครับมีเจ้าชายจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่มาทำการศึกษาไก่ร่วมกับเราโดยท่านเจ้าชายเนี่ยมาศึกษา ทั้งทางด้านสังคมทางด้านวัฒนธรรม ที่ดูว่าคนเกี่ยวข้องกับไก่ยังไงในชีวิตนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นรังนกนะครับรังนก หลากหลายชนิดนะครับรังนกไม่ใช่ว่าจะต้องเอาใบไม้เอาเศษฟางมาสานกันอย่างเดียว อันนี้อาจจะเห็นบ่อย แต่จริงๆนกสามารถสร้างรังได้หลากหลายมาก
ทำไมนกนี้มันออกจากโพรงไม่ได้อะ
ครับ คือตอนแรกอ่ะมันเข้าไปอ่ะมันยังไม่มีเห็นป่ะครับ ตรงปากโพรงเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นโคนแข็งๆมาปิดเอาไว้ คือแม่นกเนี่ยไปฟักไข่ แล้วพ่อเนี่ยจะมาทำโคนแข็งๆปิดฟักเอาไว้ เพื่อที่จะให้อุณหภูมิให้อะไรเนี่ยมันคงที่ให้ตัวแม่นกเนี่ยอยู่เฝ้าอยู่กกไข่ตลอดเวลา มันเลยออกมาไม่ได้ พอไข่ฟักเป็นลูกนกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะมาช่วยทลายโพรงออกมาเอง
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมตัวอย่างสิ่งมีชีวิตและทรัพยากรธรรมชาติที่สะสมมาตั้งแต่ดั้งเดิม รวมถึงที่มีการค้นพบใหม่ เพื่อเป็นแหล่งค้นคว้าอ้างอิงทางวิชาการ โดยแบ่งออกเป็น 5 ห้องจัดแสดงได้แก่ ห้องนิทรรศการหลัก ห้องแสดงตัวอย่างเต่าและตะพาบ ห้องแสดงตัวอย่างแมลงและไร ห้องจัดแสดงหอยทากของไทย และห้องจัดแสดงสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องย่อยนะครับ ก็จะเป็นห้องเต่าและตะภาพ โดย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ ในประเทศไทยนะครับ อาจจะมีบางตู้ที่เป็นเต่าที่เขานำมาเลี้ยงกันจากต่างประเทศบ้าง แต่เนี่ยครับเกือบทั้งหมดในประเทศถือว่าเกือบครบครับในประเทศที่มีเต่ามีตะภาพชนิดไหนบ้าง เราจะจัดแสดงไว้ในห้องนี้เกือบทุกตัวเลย แล้วก็ ถ้าเรียกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย พิพิธภัณฑ์เราถือว่าสมบูรณ์เกือบที่สุดแล้วครับ เพราะว่าทางสิงคโปร์ทางอะไรเงี้ยก็ยังไม่มีพิพิธภัณฑ์เต่าขึ้นมา โดยเฉพาะเนี่ยครับ จะมีตะภาพม่านลายครับตะภาพอันนี้ตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือชนิดเนี้ยใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก ใหญ่ที่สุดจะอยู่เวียดนาม แต่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยหนักประมาณ 80 กิโลกรัมเลยทีเดียว
จะรู้ได้อย่างไรว่าตัวไหนเต่า ตัวไหนตะภาพ
ดูตรงกระดองนะครับ กระดอง ตะภาพเนี่ยขอบกระดองเขาจะนิ่มครับ common name เขาฝรั่งเขาจะเรียก soft shell turtle แต่เต่าเนี่ยก็จะคือ turtle ธรรมดาเพราะว่าเนี่ยขอบกระดองเขาตรงนี้มันจะนิ่ม แต่ส่วนเต่าเนี่ยจะเป็น เกล็ดแข็งๆหมดเลยเต่าเนี่ยเต่าและตะภาพเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ สัตว์เลื้อยคลานเป็นญาติกับงูกิ้งก่า เพราะฉะนั้น ตัวมันจะมีเกล็ดมีลักษณะเป็นแผ่นเกล็ดเกล็ดหุ้มตัวมันเอาไว้ ครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องแมลงนะครับ ที่จะเป็นเก็บ รวบรวมตัวอย่างแมลง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะมีจัดแสดงไว้เป็นกลุ่มต่างๆ ทั้งกลุ่มที่เป็นแมลงปีกแข็ง กลุ่มที่เป็นพวกผีเสื้อ กลุ่มที่เป็นพวกผึ้งต่อแตน แล้วก็จะแยกเป็น ประโยชน์ของมันนะครับ อย่างเช่น โซนตรงนี้ก็จะเป็นแมลงที่กินได้ edible insect ก็คือแมลงที่เรานำมาบริโภคเป็นอาหาร อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จริงก็มีกว่านี้ ตรงนั้นก็จะเป็นพวกกลุ่มแมลงอนุรักษ์อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมี ความหลากหลายของแมลงในประเทศไทยนะครับ
แมลงหายใจได้อย่างไร แมลงจะได้รับออกซิเจนจากฟองอากาศที่ผิวน้ำ หายใจผ่านทางรูที่อยู่บริเวณส่วนของท้อง
ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องหอยทากนะครับห้อง ที่เป็นหอยที่แบบเหมือนวิวัฒนาการขึ้นมาอยู่บนบกใช่ไหมตอนก่อนจะหอยมันจะไปอยู่ในทะเลก่อนแล้วมันก็ขึ้นมาบนบก หอยเมื่อมันอยู่บนบกแล้วเนี่ยบางกลุ่มนะครับมันก็จะลดรูปเปลือกไป ที่เราเรียกว่าทากเปลือยอะไรพวกนี้เคยเห็นใช่ไหม ตัวที่มันเป็นเหมือนตัวนิ่มๆอย่างเดียวก็มีที่นี่ก็มีให้ดูนะครับก็จะหายไปเปลือกก็จะหายไปแล้วบางหอยบางชนิดที่ขึ้นมาบนบกเนี่ย แต่ก่อนมันจะใช้เหงือกหายใจเดี๋ยวนี้มันก็จะเปลี่ยนมาใช้ปอดเพราะมันขึ้นมาอยู่บนบกแล้วไงแล้วก็จะมี หอยมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ครับก็จะมีทั้งที่จิ๋วมากๆเลยอันเนี้ยเรียกว่าเล็กสุดในประเทศเลยก็จะมีแค่ที่นี่นะครับที่เป็นให้ดูก็คือที่ตั้งไว้ปลายหลอดนะครับปลายทิ้วเนี่ยเราจะเห็นหอยทากจิ๋ว ที่อยู่บริเวณด้านบน ดูผ่านแว่นขยายจะเห็นชัดขึ้นนะครับแต่จริงๆตอนเราไปศึกษาในภาคสนามมันจะอยู่ตามเขาหินปูเนี่ยครับอันนี้จะเป็นรูปที่เราไป เวลาเราไปหาหอยพวกนี้นะครับ มันจะเล็กมากแต่เราก็สังเกตได้ครับเพราะว่ามันจะต่างจากเศษหินว่ามันจะเคลื่อนที่จะอะไรอยู่ตลอดเราจะเห็นได้
รู้หรือไม่ว่าการเวียนของเปลือกหอยทากที่สลับกันนั้น ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ เพราะไม่ใช่แค่ความแตกต่างกันที่เปลือกภายนอกเท่านั้น แต่ยังหมายรวมไปถึงอวัยวะต่างๆภายในที่กลับด้านกันด้วยนะคะ ซึ่งมากกว่า 95% ของหอยทากฝาเดียวในโลกนี้ จะมีเปลือกเวียนขวาค่ะ หมายความว่าช่องเปิดของระบบสืบพันธุ์ หัวใจ และไต ก็จะอยู่ทางด้านขวาของลำตัวหอยด้วยค่ะ
ครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับโดยจะเน้นพวกกลุ่ม สัตว์ที่เป็นกุ้งกั้งปูกลุ่มประเภทกุ้งกั้งปูเป็นพิเศษนะครับโดยจะตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างในการทำวิจัยในการศึกษาของท่านศาสตราจารย์ดร.ไพบูลย์ นัยเนตรนะครับที่จะมีการเก็บทั้งอาจารย์เนี่ยจะชอบเก็บตัวอย่างพวกปูพวกกุ้งกั้งเนี่ยครับ แล้วก็จะมีอันนี้ปูมะพร้าวปูมะพร้าวจะคล้ายๆกับปูเสฉวนแต่มันไม่ต้องมีเปลือกหอยครับ แล้วก็จะมีปูไก่ ทำไมถึงเรียกปูไก่
ทำไมปูไก่จึงชื่อไก่ ปูไก่ หรือปูบก หรือปูภูเขา หรือปูขน เป็นปูที่มีเสียงร้องเหมือนไก่ค่ะ เป็นปูน้ำเค็ม หลังเจริญเติบโตแล้วจะขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก ในประเทศไทยพบที่ทางใต้ของประเทศ เช่น หมู่เกาะซิมิลัน เกาะภูเก็ต แต่ปัจจุบันใกล้สูญพันธุ์แล้วค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับก็ อยากฝากไว้ก็คือธรรมชาติที่เราดูเนี่ยครับมันก็อยู่รอบๆตัวเราทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยครับก็ถ้าดูแล้ว ก็อยากให้เราเหมือนมีจิตสำนึกในการ ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาตินะครับ ก็ อาจจะตรงนี้ให้เป็นความรู้ไปแต่ถ้าเรา ได้ความรู้ตรงนี้ไปใน ให้เราได้รู้จักรักหวงแหนในธรรมชาติของเราก็อยากจะฝากไว้ในการช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติให้อยู่กับ รอบๆตัวเราไปนานๆนะครับผม
ธรรมชาติได้สร้างสรรค์สิ่งมีชีวิตต่างๆ ให้อยู่กันอย่างเกื้อกูลนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจที่จะเรียนรู้ รู้จักและศึกษาธรรมชาติ สามารถแวะมาเยี่ยมชมได้ที่พิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยาแห่ง Chulalongkorn University ค่ะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ และช่วงหน้าคุยหนังแนบชีวิตก็รอคุณผู้ชมอยู่เช่นเคยห้ามพลาดนะคะ